กล่าวสวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เต้คุงก็จะมานำเสนอ ใน topic ที่ว่า อาบน้ำแล้วสบายตัว ไม่ทำชั่วแล้วสบายใจนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม เมื่อเราอาบน้ำแล้วเนี่ย แม่ผมก็จะสอนเสมอนะครับ ว่าให้แปรงฟัน ให้อาบน้ำทีนี้เนี่ย ยุงก็ไม่กล้ามาตอมนะครับ แมงหวี่แมงวันก็ไม่กล้ามาตอมนะครับ นี่เป็นการรักษาสุขอนามัยไปในตัวด้วยนะครับ ไม่ทำชั่วแล้วสบายใจ เห็นไหมครับ การไม่ทำชั่ว ก็เป็นการ ได้มีคนอยากคบค้าสมาคมด้วยนะครับ โอเคครับ อาบน้ำแล้วสบายตัว ไม่ทำชั่วแล้วสบายใจ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ โอกาสนี้ เต้คุง สวัสดีครับ บ๊ายบาย